ประเทศจีนเป็นประเทศที่มีอารยธรรมยาวนานที่สุดประเทศหนึ่ง โดยมีอายุถึง 5,000 ปี รากฐานที่สำคัญของจีนคือการสร้างระบบภาษาเขียน และการพัฒนาลัทธิขงจื๊อ ประเทศจีนนั้นมีทั้งช่วงที่เป็นปึกแผ่น และแตกเป็นหลายอาณาจักรสลับกันไป อารยธรรมจีนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ มีแหล่งอารยธรรมที่สำคัญสองแหล่งคือ ลุ่มแม่น้ำฮวงโห พบความเจริญที่เรียกว่าวัฒนธรรมหยางเซา พบหลักฐานที่เป็นเครื่องมือปั้นดินเผา มีลักษณะสำคัญคือ มีสีแดง สีขาว สีดำ และสีน้ำตาล มักเป็นลายเรขาคณิต พืช นก สัตว์ต่างๆ ที่พบเห็นในชีวิตประจำวัน นอกจากนี้ยังมีการพิมพ์ลายหรือขูดสลักเป็นลายจักสาน ลายเชือกทาบอีกด้วย 2 ลุ่มแม่น้ำแยงซี บริเวณมณฑลซานตง พบวัฒนธรรมหลงซานในมณฑลซานตง มีหลักฐานทางประวัติศาสตร์ที่เป็นเครื่องปั้นดินเผาที่มีเนื้อบางละเอียด สีดำขัดเงา และเป็นภาชนะแบบมีสามขาด้วย สถาปัตยกรรมที่ยิ่งใหญ่และมหัศจรรย์ที่สุดในโลกของอารยธรรมจีน นั่นก็คือกำแพงเมืองจีน กำแพงเมืองจีนเป็นกำแพงที่มีป้อมคั่นเป็นช่วงๆ กำแพงส่วนใหญ่ที่ปรากฏในปัจจุบันสร้างขึ้นในสมัยราชวงศ์ฉิน มีเป้าประสงค์เพื่อป้องกันการบุกรุกจากชาวฮันที่พยายามจะเข้ามารุกราน และรวมถึงพวกชาวเติร์กจากทางเหนือ หลังจากนั้นก็ยังมีการสร้างกำแพงต่อไปอีกหลายครั้งด้วยกัน กำแพงเมืองจีนถือเป็นสิ่งก่อสร้างจากน้ำมือมนุษย์ที่ใหญ่ที่สุดในโลก มีความยาวณปัจจุบัน 21,196.18 กิโลเมตร ครอบคลุมพื้นที่ 15 มณฑลทั่วประเทศจีน นับเป็นหนึ่งในเจ็ดสิ่งมหัศจรรย์ของโลกในยุคกลางอีกด้วย สมัยประวัติศาสตร์ของจีนแบ่งได้ 4 ยุค ได้ดังนี้คือ 1. สมัยโบราณ 2. สมัยจักรวรรดิ 3. สมัยใหม่ และ 4. สมัยประวัติศาสตร์ร่วมสมัย อารยธรรมจีนในสมัยราชวงศ์ต่างๆ สามารถแบ่งได้ดังนี้ 1. ราชวงศ์ชาง เป็นราชวงศ์แรกของจีน มีการปกครองแบบนครรัฐ มีการประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นใช้เป็นครั้งแรก พบจารึกบนกระดองเต่า และกระดูกงัว เป็นจารึกที่ส่วนใหญ่เป็นการทำนายเสี่ยงโชคชะตา เรียกว่ากระดูกเสี่ยงทาย มีความเชื่อเรื่องการบูชาบรรพบุรุษ 2. ราชวงศ์โจว แนวคิดด้านการปกครองเชื่อเรื่องกษัตริย์เป็นโอรสแห่งสวรรค์ สวรรค์มอบอำนาจมาให้ปกครองมนุษย์ เรียกว่าอาณัติแห่งสวรรค์ เริ่มต้นยุคศักดินาของจีน เกิดลัทธิเต๋าโดยเหล่าจื้อ คำสอนทั้งสองลัทธิเป็นที่พึ่งพาทางใจของผู้คน 3. ราชวงศ์จินหรือฉิน มีการใช้เหรียญกษาปณ์ มาตราชั่งตวงวัด จักรพรรดิที่ยิ่งใหญ่สามารถรวมดินแดนของจีนให้เป็นจักรวรรดิเป็นครั้งแรก คือพระเจ้าชิวังตี หรือจินซีฮ่องเต้ ซึ่งเป็นผู้ให้สร้างกำแพงเมืองจีน 4. ราชวงศ์ฮั่น ลัทธิขงจื๊อ คำสอนถูกนำมาใช้เป็นหลักในการปกครองประเทศ มีการสอบคัดเลือกบุคคลเข้ารับราชการเรียกว่า จอหงวน เป็นยุคทองด้านการค้าของจีน มีการค้าขายกับอาณาจักรโรมัน อาหรับ และอินเดีย โดยเส้นทางการค้าที่เรียกว่าเส้นทางสายไหม 5. ราชวงศ์สุย เป็นยุคแตกแยกแบ่งเป็นสามก๊ก มีการขุดคลองเชื่อมแม่น้ำฮวงโหกับแม่น้ำแยงซี เพื่อใช้ประโยชน์ในด้านการคมนาคม 6. ราชวงศ์ถัง ได้ชื่อว่าเป็นยุคทองของอารยธรรมจีน นครฉางอานเป็นศูนย์กลางของซีกโลกตะวันออกในสมัยนั้น พระพุทธศาสนามีความเจริญรุ่งเรือง พระภิกษุ หรือถังซัมจั๋ง เดินทางไปศึกษาพระไตรปิฎกในชมพูทวีป เป็นยุคทองของกวีนิพนธ์จีน กวีคนสำคัญเช่น วางเหวย หลี่ไป ตู้ฟู่ ศิลปะแขนงต่างๆ มีความรุ่งเรือง 7. ราชวงศ์ซอง มีความก้าวหน้าด้านการเดินเรือสำเภา รู้จักการใช้เข็มทิศ รู้จักการใช้ลูกคิด ประดิษฐ์แท่นพิมพ์หนังสือ รักษาโรคด้วยการฝังเข็ม 8. ราชวงศ์หยวน เป็นราชวงศ์ชาวมองโกที่เข้ามาปกครองจีน ฮ่องเต้แรกคือ กุบไลข่านหรือหวนสีจ้องฮ่องเต้ ชาวตะวันตกเข้ามาติดต่อค้าขายมากมาย เช่น มาโคโปโล พ่อค้าชาวเมืองเวนิสอิตาลี 9. ราชวงศ์หมิงหรือแหมง วรรณกรรมนิยมการเขียนนวนิยายที่ใช้ภาษาพูดมากกว่าการใช้ภาษาเขียน มีนวนิยายที่สำคัญได้แก่สามก๊ก ไซอิ๋ว ส่งเสริมการสำรวจเดินเส้นทางทะเล สร้างพระราชวังหลวงปักกิ่งหรือวังต้องห้าม ราชวงศ์ชิงหรือแชง เป็นราชวงศ์เผ่าแมนจู เป็นยุคที่จีนเสื่อมถอยความเจริญทุกด้าน เริ่มถูกรุกรานจากชาติตะวันตก เช่น สงครามฝิ่น ซึ่งจีนรบแพ้อังกฤษ ทำให้ต้องลงนามในสนธิสัญญานานกิง ปลายยุคราชวงศ์ชิง พระนางซูซีไทเฮาเข้ามามีอิทธิพลในด้านการบริหารประเทศมากขึ้น
อารยธรรมอินเดียหรือมีชื่อเรียกอีกอย่างว่าอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุแบ่งยุคสมัยประวัติศาสตร์ได้2สมัยคือ 1. สมัยก่อนประวัติศาสตร์เป็นยุคโลหะของอินเดีย เริ่มเมื่อผู้คนรู้จักใช้ทองแดงสำริดเมื่อประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตศักราชและรู้จักใช้เหล็กในเวลาต่อมา 2. สมัยประวัติศาสตร์เริ่มเมื่อมีการประดิษฐ์อักษรขึ้นมาใช้เมื่อประมาณ 700 ปีก่อนคริสตศักราชโดยชนเผ่าอินโดอายันซึ่งเป็นชนเผ่าตั้งถิ่นฐานอยู่บริเวณแม่น้ำคงคาซึ่งสามารถแบ่งสมัยประวัติศาสตร์นี้ออกเป็น3ยุคคือ 1. ประวัติศาสตร์สมัยโบราณ ยุคนี้จะเริ่มตั้งแต่การกำเนิดตัวอักษรบรามีลิปิ สิ้นสุดสมัยราชวงศ์คุปตะ คริสตศตวรรษที่ 6 เป็นยุคที่ศาสนาพราหมณ์ฮินดู และพุทธศาสนาได้เกิดขึ้นแล้ว 2. ประวัติศาสตร์สมัยกลาง ยุคนี้เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์คุปตะ สิ้นสุดลงจนถึงราชวงศ์โมกุล ประมาณคริสตศตวรรษที่ 6 3. ประวัติศาสตร์สมัยใหม่ คือจุดที่เริ่มตั้งแต่ราชวงศ์โมกุลมาจนถึงการได้รับเอกราชจากอังกฤษในปีคริสตศักราช 1947 อินเดียมีความหลากหลายทางด้านเชื้อชาติ ภาษา ศาสนา และวัฒนธรรม โดยมีศาสนาวรรณะและภาษาเป็นปัจจัยหลักกำหนดรูปแบบสังคมและการเมือง ประชากรกว่า82%จะนับถือศาสนาฮินดู แต่มีประชากรที่นับถือศาสนามุสลิมถึง 13.4% มีขนาดใหญ่เป็นอันดับ 3 ของโลกรองจากอินโดนีเซียและปากีสถาน และยังมีผู้ที่นับถือศาสนาอื่นๆ เช่น คริสเตียน ซิกข์ พุทธ และเชน สำหรับปรัชญาในอารยธรรมอินเดีย ปรัชญาทุกสำนักและทุกระบบที่เกิดขึ้นในอินเดีย หรือที่สร้างสรรค์ไว้โดยศาสดาหรือนักคิด สมัยนั้นก็เริ่มมีแล้วคือคัมภีร์พระเวท คัมภีร์พระเวทเป็นแม่แบบปรัชญาเอเชีย โดยเฉพาะเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ด้านวรรณะที่สำคัญได้แก่ พระเวทอุปนิษัทมหากาพย์ มหาการตะ มหากาพย์ รามายณะ และปุราณะเป็นต้น เมืองโมเฮนโจดาโร เป็นโบราณสถานในแคว้นสิน ประเทศปากีสถาน ถูกสร้างประมาณ 2,500 ปีก่อนคริสตศักราชเป็นหนึ่งในที่อยู่อาศัยที่ใหญ่ที่สุดในอารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุโบราณ และหนึ่งในเมืองยุคแรกสุดของโลก เมืองฮารัปปัน อารยธรรมลุ่มแม่น้ำสินธุ เป็นอารยธรรมยุคสำริดในภูมิภาคตะวันตกเฉียงเหนือของเอเชียใต้ มีอายุตั้งแต่ 3,300 ก่อนคริสตศักราชถึง 1,300 ก่อนคริสตศักราช ระบบวรรณะ วรรณะแรกคือวรรณะพราหมณ์ เกิดจากพระโอษฐ์หรือปากของพระพรหม สีเครื่องแต่งกายประจำวรรณะคือสีขาว มีหน้าที่กล่าวมนต์ให้คำปรึกษาแก่พระเจ้าแผ่นดิน วรรณะที่ 2 คือวรรณะกษัตริย์ เกิดจากพระอุระหรืออกของพระพรหมถือว่าสืบเชื้อสายมาจากพระอาทิตย์ สีเครื่องแต่งกายประจำวรรณะคือสีแดง หมายถึงนักรบทำหน้าที่รบเพื่อป้องกันอาณาจักร วรรณะที่ 3 วรรณะแพศย์เกิดจากพระเพลาหรือตักของพระพรหม สีเครื่องแต่งกายประจำวรรณะคือสีเหลือง มีหน้าที่เป็นพ่อค้า เศรษฐีและเกษตรกร วรรณะที่ 4 คือวรรณะศูทร เกิดจากพระบาทหรือเท้าของพระพรหม สีเครื่องแต่งกายประจำคือสีดำหรือสีอื่นๆที่ไม่มีความสดใส มีหน้าที่เป็นกรรมกร ลูกจ้าง การปกครองอินเดียเป็นระบอบประชาธิปไตย รัฐสภา แยกศาสนาออกจากเมือง แบ่งอำนาจการปกครองเป็นสาธารณรัฐ แบ่งเป็น 29 รัฐ และดินแดนสหภาพอีก 7 เขต มีประธานาธิบดีเป็นประมุขของรัฐ รัฐบาลอินเดียชุดปัจจุบันมี 66 คน ในส่วนของภูมิภาคเอเชียกลาง อารยธรรมอินเดียเผยแพร่เข้ามาในช่วงศตวรรษที่ 7 เมื่อครั้งที่ชาวมุสลิมอาหรับ ซึ่งมีอำนาจในพื้นที่ของตะวันออกกลางนำวิทยาการหลายอย่างของอินเดียไปใช้ ได้แก่การแพทย์ คณิตศาสตร์ ดาราศาสตร์ เป็นต้น อินเดียได้รับอารยธรรมบางอย่างมาจากเปอร์เซียและกรีกไปใช้ โดยเฉพาะด้านศิลปกรรม ประติมากรรม สถาปัตยกรรม เป็นต้น และภูมิภาคที่ปรากฏอารยธรรมของอินเดียมากที่สุดคือเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ชาวอินเดียได้เดินทางนำอารยธรรมของอินเดียมาเผยแพร่แทบทุกด้าน โดยเฉพาะด้านศาสนา ความเชื่อ การปกครอง
อารยธรรมเมโสโปเตเมีย เป็นอารยธรรมที่มีความเก่าแก่ที่สุดแห่งหนึ่ง เมโสโปเตเมียเป็นดินแดนระหว่างแม่น้ำสองสาย คือแม่น้ำไทกรีสและยูเฟรติส ปัจจุบันคือดินแดนส่วนใหญ่ของประเทศอิรัก ระหว่างสองฝั่งแม่น้ำทั้งสองสาย เป็นพื้นดินที่มีความอุดมสมบูรณ์ เหมาะแก่การเพาะปลูก ทำให้กลุ่มชนชาติต่างๆ เข้ามาทำมาหากินและสร้างอารยธรรมขึ้น การเกิดของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย คนกลุ่มแรกที่สร้างอารยธรรมเมโสโปเตเมียขึ้นคือชาวซูเมอร์ ผู้คิดประดิษฐ์ตัวอักษรขึ้นเป็นครั้งแรกในโลก อารยธรรมที่ชาวซูเมอร์สร้างขึ้นเป็นพื้นฐานสำคัญของอารยธรรมเมโสโปเตเมีย สถาปัตยกรรม ตัวอักษร ศิลปกรรมอื่นๆ ตลอดจนทัศนคติต่อชีวิตและเทพเจ้าของซูเมอร์ ได้ดำรงชีวิตและมีอิทธิพลอยู่ในลุ่มแม่น้ำทั้งสองตลอดช่วงสมัยโบราณ จักรวรรดิในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย 1. จักรวรรดิซูเมเรียน เป็นชนชาติแรกที่สร้างความเจริญขึ้นในบริเวณเมโสโปเตเมีย มีความเชื่อกันว่าชาวซูเมเรียนได้อพยพมาจากที่ราบสูงอิหร่าน และได้มาตั้งถิ่นฐานอยู่ในบริเวณตอนล่างสุดของลุ่มแม่น้ำไทกริส 2. จักรวรรดิบาบิโลเนีย เป็นอาณาจักรที่พูดภาษาเอ็กเคส บริเวณในภาคกลางตอนใต้ของเมโสโปเตเมีย เดิมทีบาบิโลนเป็นเพียงเมืองเล็กๆในสมัยจักรวรรดิเอ็กเคส 3. จักรวรรดิอัสซีเรีย เป็นอารยธรรมหลักในเมโสโปเตเมีย โบราณที่เริ่มต้นในฐานะนครรัฐ ในศตวรรษที่ 21 ก่อนคริสตศักราช ถึงศตวรรษที่ 14 ก่อนคริสตศักราช แล้วพัฒนาเป็นรัฐอาณาเขตและกลายเป็นจักรวรรดิในศตวรรษที่ 14 3. จักรวรรดิอัคคาเดียน เป็นจักรวรรดิในสมัยโบราณ มีเมืองศูนย์กลางอยู่ที่เมืองเอ็กเคส ประกอบไปด้วยชาวเอ็กคาเดียนและชาวซูเมเรียน ซึ่งอยู่ภายใต้กฎหมายเดียวกัน มีอิทธิพลครอบคลุมดินแดนเมโสโปเตเมีย เมืองหลวง เป็นเมืองอัสซีเรียโบราณ ในเมโสโปเตเมียตอนบน ตั้งอยู่บริเวณชานเมืองโมซูล ประเทศอิรักตอนเหนือ ซึ่งอยู่ฝั่งตะวันออกของแม่น้ำไทกริส และเคยเป็นเมืองหลวงและเมืองใหญ่สุดของจักรวรรดิอัสซีเรียใหม่ การปกครอง ลักษณะการปกครองแรกเริ่มของซูเมเรียนเป็นแบบเทวาธิปไตยกล่าวคือปกครองโดยพระหรือปาเตซี พระมีอำนาจปกครองได้ เพราะอ้างดำเนินการปกครองในนามเทพเจ้า เกิดอะไรขึ้นบ้างในอารยธรรมเมโสโปเตเมีย ช่วงประมาณ 4,000 ปีก่อนคริสตกาล ลงมาพบว่ามนุษย์เมโสโปเตเมียเริ่มเรียนรู้การใช้โลหะทองแดง และพบหลักฐานความรู้เกี่ยวกับภูมิศาสตร์และดาราศาสตร์เป็นต้น สถาปัตยกรรม 1. เซกุเรตใช้เป็นวิหารบูชาเทพเจ้า 2. อักษรคูนิฟอร์ม หรือรูปลิ่ม เป็นหนึ่งในระบบการเขียนอักษรที่เก่าแก่ที่สุดของโลก 3. พระราชวังซากอน สิ่งที่แสดงถึงอำนาจอันยิ่งใหญ่ของอาณาจักรอัสซีเรีย และมีความสำคัญที่สุด 4. สวนลอยบาบิโลน เป็นสถาปัตยกรรมที่มีความงดงามและธรรมชาติ ว่ากันว่ามนุษย์ใช้สำหรับหลบภัยยามน้ำท่วมโลก การล่มสลาย ปริมาณฝนที่ตกชุกให้การเกษตรกรรมและการค้าขายของชาวสินธุรุ่งเรือง แต่เมื่อฝนตกน้อยลง ชาวสินธุโยกย้ายถิ่นฐานไปยังที่ใหม่ในทางตะวันออก เพราะไม่มีระบบการชลประทาน ถิ่นฐานใหม่ของชาวสินธุเล็กลงกว่าเดิม และพึ่งพาน้ำฝนในลำธารเป็นหลักในการเกษตร ผู้เชี่ยวชาญกล่าวว่าชาวสินธุยังคงดำเนินชีวิตอยู่ต่ออีก 1,000 ปี หลังจากนั้นก่อนจะล่มสลายไปในที่สุด
อารยธรรมอียิปต์ช่วงเวลาประมาณ 3,100 ถึง 30 ก่อนคริสตศักราช ที่ตั้งอยู่ทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือของแอฟริกา มีพื้นที่ตั้งแต่ตอนกลางจนถึงปากแม่น้ำไนล์ซึ่งปัจจุบันคือประเทศอียิปต์ ภูมิประเทศตั้งอยู่ระหว่างหุบเขาและนอกหุบเขา เป็นทะเลทราย เป็นพรมแดนธรรมชาติอย่างดีในการป้องกันศัตรู ส่วนตรงกลางหุบเขา มีแม่น้ำไนล์ไหลผ่านในทุกๆ ปีของเดือนมิถุนายนถึงเดือนกรกฎาคม น้ำในแม่น้ำไนล์จะท่วมทั้งสองฝั่ง และน้ำจะลดในเดือนตุลาคม ยุคก่อนราชวงศ์เป็นช่วงระยะเวลาประมาณ 4,500 ถึง 3,100 ก่อนคริสตศักราช ชาวอียิปต์โบราณได้เข้ามาตั้งถิ่นฐานบริเวณลุ่มแม่น้ำไนล์ทำการเพาะปลูกเลี้ยงสัตว์ เมื่อความเจริญเกิดขึ้น เกิดการแย่งชิงดินแดน ราวๆ 3,400 ก่อนคริสตศักราช ดินแดนทั้งสองฝั่งของลุ่มแม่น้ำไนล์ถูกแบ่งออกเป็นสองส่วนได้แก่ 1. อียิปต์ตอนบน บริเวณต้นแม่น้ำไนล์เป็นดินแดนที่มีลักษณะเป็นหุบเขาและที่ราบสูง ตั้งอยู่ทางทิศใต้ของอียิปต์ 2. อียิปต์ล่าง อยู่บริเวณปากแม่น้ำไนล์เป็นดินแดนที่มีลักษณะพื้นที่ต่ำ ตั้งอยู่ทางทิศเหนือของอียิปต์ ติดกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน จนกระทั่งประมาณ 3,100 ก่อนคริสตศักราช ฟาโรห์เมเนสสามารถผนวกทั้งสองอาณาจักรเข้าด้วยกันได้สำเร็จ และสถาปนาพระองค์ขึ้นเป็นฟาโรห์องค์แรกแห่งราชวงศ์ที่ 1 โดยตั้งเมืองหลวงอยู่ที่นครเมฟิส ซึ่งอยู่ทางตอนกลางของลุ่มแม่น้ำไนล์ในอียิปต์ตอนล่าง มาถึงยุคราชวงศ์เป็นช่วงระยะเวลาประมาณ 3,100 ถึง 1,085 ก่อนคริสตศักราช แบ่งออกเป็นยุคย่อยๆ ได้แก่ ยุคต้นราชวงศ์ ยุคอาณาจักรเก่า ยุคอาณาจักรกลาง ยุคอาณาจักรใหม่ หรือยุคจักรวรรดิ ยุคต้นราชวงศ์เป็นช่วงระยะเวลาประมาณ 3,100 ถึง 2,686 ก่อนคริสตศักราช อยู่ในช่วงราชวงศ์ที่ 1 ถึง 2 ในต้นราชวงศ์ ชาวอียิปต์ได้ประดิษฐ์คิดค้นตัวอักษรฮีโรกลิฟิกหรืออักษรภาพ เป็นภาษากรีกที่ประกอบขึ้นมาจากคำว่าเฮียโรหมายถึงคำว่าศักดิ์สิทธิ์ กริฟิกหมายถึงการเขียน ดังนั้นเฮียโรกลิฟิกจึงหมายความว่าการเขียนอันศักดิ์สิทธิ์ มักถูกจารึกคู่กับการแกะสลักหรือวาดภาพเทพเจ้า ไม่ว่าจะเป็นบนกำแพงวิหาร หลุมศพ หรือโลงที่ทำจากหินเพื่อคุ้มครองผู้ตาย บางสันนิษฐานกล่าวว่าอักษรนี้อาจพัฒนามาจากอักษรลิ่มของชาวสุเมเรียนในเมโสโปเตเมียก็ได้ ยุคอาณาจักรเก่า เป็นช่วงระยะเวลาประมาณ 2,686 ถึง 2,181 ก่อนคริสตศักราช อยู่ในช่วงราชวงศ์ที่ 3 ถึง 6 ยุคนี้บางครั้งถูกเรียกว่าสมัยพีระมิด เพราะมีการสร้างพีระมิดขึ้นเป็นครั้งแรก และมีพีระมิดถูกสร้างขึ้นมากกว่า 20 แห่ง นอกเหนือจากความเชื่อในเรื่องของเทพเจ้า ยังมีความเชื่อในโลกหลังความตาย พวกเขาเชื่อว่าเมื่อฟาโรห์สิ้นพระชนม์ลง จะไปประทับอยู่ในโลกแห่งความตาย และจะกลับมาจุติใหม่ในร่างเดิม โดยจัดเตรียมไว้อย่างดี ซึ่งก็คือมัมมี่ มหาพีระมิดแห่งกีซา ประกอบไปด้วยพีระมิดของฟาโรห์คูฟู ฟาโรห์เคเฟ ฟาโรห์เมนคูเร โดยพีระมิดของฟาโรห์คูฟูจะมีขนาดใหญ่ที่สุดและเก่าแก่ที่สุด ยังให้มีการสร้างมหาสฟิงซ์ มหาสฟิงซ์คือประติมากรรมอันยิ่งใหญ่ที่อยู่ใกล้กับพีระมิดของเคเฟ มีตัวเป็นสิงโต และมีหัวเป็นมนุษย์ ยุคช่วงรอยต่อครั้งที่ 1 เป็นระยะเวลาประมาณ 1,181 ถึง 2,055 ก่อนคริสตศักราช อยู่ในช่วงราชวงศ์ที่ 7 ถึง 11 อียิปต์ก็ถูกแบ่งออกเป็น 2 เขต คือ อียิปต์ดำ ซึ่งปกครองอยู่ทางเหนือของนครเมมฟิส โดยตระกูลหนึ่งจากเมืองเฮรากีโอโพลิส ส่วนอีกเขตหนึ่งคือ อียิปต์สูง ซึ่งปกครองอยู่ทางใต้ของนครเมมฟิส โดยตระกูลจากเมืองธีบ ยุคอาณาจักรกลาง เป็นระยะเวลาประมาณ 2055 ถึง 1786 ก่อนคริสตศักราช อยู่ในช่วงปลายราชวงศ์ที่ 11 ถึงราชวงศ์ที่ 12 อเมนเนมฮัตได้ตั้งราชวงศ์ที่ 12 ขึ้น โดยขึ้นครองราชย์เป็นฟาโรห์นามว่าฟาโรห์อเมนเนมฮัตที่ 1 เป็นฟาโรห์ที่มีบทบาทในการสร้างความรุ่งเรืองให้กับอียิปต์ในยุคนี้ เรียกได้ว่าเป็นยุคทองของอียิปต์ในยุคอาณาจักรกลาง ทางด้านเศรษฐกิจ สถาปัตย์ มีการสร้างคลองติดต่อไปถึงทะเลแดง มีการสร้างเขื่อนกั้นน้ำ มีการแต่งวรรณคดีทั้งบทร้อยแก้วร้อยกรอง ยุคนี้เป็นยุคเดียวกันกับอารยธรรมบาบิโลนของพระเจ้าฮัมมูราบีของเมโสโปเตเมีย ยุคอาณาจักรกลางเจริญถึงขีดสุดในช่วงสมัยของฟาโรห์อเมนเนมฮัตที่ 3 ราวๆ 1842 ถึง 1797 ก่อนคริสตศักราช และเสื่อมถอยลงในสมัยฟาโรห์อเมนเนมฮัตที่ 4 ราวๆ 1798 ถึง 1790 ก่อนคริสตศักราชมาสิ้นสุดราชวงศ์ที่ 12 ในช่วงสมัยของน้องสาวฟาโรห์อเมนเนมฮัตที่ 4 นามว่าราชินีโซเบกเนเฟรู ในช่วงยุคอาณาจักรกลางนี้ได้มีการเริ่มก่อสร้างวิหารหนึ่งที่มีชื่อเสียงอย่างมากในปัจจุบันคือ วิหารคาร์นัก ยุคช่วงรอยต่อครั้งที่ 2 เป็นช่วงระยะเวลาประมาณ 1786 ถึง 1567 ก่อนคริสตศักราช อยู่ในช่วงราชวงศ์ที่ 13 ถึง 17 ในช่วงราชวงศ์ที่ 13 และ 14 เกิดความแตกแยกภายใน ในเวลาต่อมา พวกฮิกโซสในภาษาอียิปต์แปลว่า กษัตริย์ต่างชาติ ซึ่งพวกฮิกโซสคือกลุ่มชนปศุสัตว์เร่ร่อนที่อพยพมาจากเอเชียตะวันตก เข้ารุกรานอียิปต์และสามารถยึดครองอียิปต์ได้ในราวๆ 1650 ก่อนคริสตศักราช ความรุ่งเรืองของอียิปต์จึงต้องมาหยุดชะงักลง พวกฮิกโซสสามารถก่อตั้งราชวงศ์ปกครองอียิปต์ได้สำเร็จ โดยก่อตั้งราชวงศ์ที่ 15 และสืบสานวัฒนธรรมของชาวอียิปต์ต่อ ตั้งเมืองหลวงชื่ออวาริสขึ้นบริเวณสามเหลี่ยมปากแม่น้ำไนล์และครอบครองดินแดนส่วนเหนือของประเทศ จนในที่สุดฟาโรห์อาโมสที่ 1 ก็สามารถขับไล่พวกฮิกโซสออกไปจากดินแดนอียิปต์ได้สำเร็จ และก่อตั้งราชวงศ์ที่ 18 ขึ้น ยุคอาณาจักรใหม่หรือยุคจักรวรรดิเป็นระยะเวลาประมาณ 1567 ถึง 1085 ก่อนคริสตศักราช อยู่ในช่วงราชวงศ์ที่ 18 ถึง 20 ในยุคนี้มีการขยายอำนาจการปกครองไปยังดินแดนซีเรียปาเลสไตน์และฟินิเซีย ยุคอาณาจักรใหม่เริ่มต้นด้วยฟาโรห์อาโมสก่อตั้งราชวงศ์ที่ 18 ขึ้น หลังจากที่ขับไล่พวกฮิกโซสออกจากอียิปต์ได้สำเร็จ ในราชวงศ์ที่ 18 นี้มีฟาโรห์ที่โดดเด่นหลายพระองค์ได้แก่ ฟาโรห์อเมนโฮเทปที่ 1 มีความสามารถด้านการรบและการขยายอาณาเขต ฟาโรห์ทุตโมซิสที่ 1 มีความสามารถด้านการรบ เป็นผู้ริเริ่มในการฝังศพฟาโรห์ที่หุบเขาแห่งกษัตริย์ ฟาโรห์เฮเชปซุตเป็นฟาโรห์ผู้หญิงที่มีชื่อเสียง ทรงเป็นผู้สำเร็จราชการผู้ซึ่งเยาว์วัยเกินกว่าจะทำการปกครองได้ และทรงเป็นที่รู้จักอย่างมากในฐานะราชินีที่มีเขา ฟาโรห์ทุตโมซิสที่ 3 พระองค์ได้สร้างอาณาจักรที่ใหญ่ที่สุดในอียิปต์ ได้ฉายาว่านโปเลียนแห่งอียิปต์ ฟาโรห์อเมนโฮเทปที่ 3 เป็นยุคที่ศิลปะและการต่างประเทศของอียิปต์รุ่งเรืองมาก สถาปัตย์ในยุคสมัยของพระองค์เหลืออยู่เพียงอนุสาวรีย์เมมนอน ฟาโรห์อเมนโฮเทปที่ 4 หรือฟาโรห์อาเคนาเตน อียิปต์มีการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทางศาสนา ถือว่าเป็นการปฏิวัติทางศาสนา ได้แรงสนับสนุนมาจากราชินีเนเฟอร์ติตี ซึ่งมาจากดินแดนที่นับถือเทพเจ้าองค์เดียว ฟาโรห์ตุตันคาเมน เมื่อขึ้นครองราชย์ได้ 3 ปี ได้ล้มเลิกการนับถือเทพเจ้าองค์เดียว เรเมซิสที่ 1 เป็นผู้ก่อตั้งราชวงศ์ที่ 19 ของอียิปต์ ฟาโรห์เรเมซิสที่ 2 เป็นกษัตริย์ที่ถือกันว่ายิ่งใหญ่ ทรงเป็นนักปกครองที่มีความสามารถ และเป็นนักรบที่เก่งกาจ ฟาโรห์เรเมซิสที่ 3 เป็นฟาโรห์ราชวงศ์ที่ 20 ได้ยกย่องว่าเป็นมหากษัตริย์องค์สุดท้ายที่มีอำนาจในดินแดนอียิปต์อย่างแท้จริง ทรงได้รับการยอมรับจากทุกกลุ่ม ทำให้ปัญหาการเมืองทางอียิปต์ภายในหมดไป แต่ในช่วงอียิปต์จะฟื้นตัวนั้นก็มีเหตุการณ์สำคัญเกิดขึ้นก็คือ การรุกรานของชนทะเล ยุคภายใต้การปกครองของผู้บุกรุก เป็นช่วงระยะเวลาประมาณ 1085 ถึง 30 ก่อนคริสตศักราช อยู่ในช่วงราชวงศ์ที่ 21 ถึง 31 พระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชแห่งมาซิโดเนียหรือกรีก ได้พิชิตอาณาจักรเปอร์เซียลง อียิปต์จึงตกเป็นของกรีก โดยมีพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชขึ้นเป็นฟาโรห์ของอียิปต์ และได้สร้างเมืองอเล็กซานเดรียขึ้น ต่อมาเมื่อพระเจ้าอเล็กซานเดอร์สิ้นพระชนม์ลง นายพลปโตเลมีขุนศึกของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์ได้ตั้งตนเป็นฟาโรห์และตั้งราชวงศ์ปโตเลมีขึ้น ราชวงศ์ปโตเลมีเป็นราชวงศ์เชื้อสายกรีกปกครองอียิปต์เรื่อยมา จนถึงสมัยฟาโรห์ปโตเลมีที่ 12 มีพระธิดาคนหนึ่งชื่อพระนางคลีโอพัตรา ซึ่งมีพระนามเดิมว่าพระนางคลีโอพัตราที่ 7 พระนางคลีโอพัตราต้องการครอบครองบัลลังก์อียิปต์เพื่อทำให้ทุกอย่างสำเร็จ พระนางจึงต้องพึ่งพากำลังของโรมัน โดยในปี 48 ก่อนคริสตศักราช พระนางคลีโอพัตราทรงได้พบกับจูเลียสซีซ่าร์ผู้ทรงอำนาจแห่งกรุงโรม เมื่อทั้งสองได้มาพบกัน ได้กลายเป็นคู่รักกันในที่สุด มีโอรสด้วยกันหนึ่งพระองค์ พระนามว่าซีซาเรียน ราวๆ 44 ก่อนคริสตศักราช จูเลียสซีซ่าร์ก็ถูกลอบสังหารโดยเหล่าสมาชิกวุฒิสภา หลังจากการตายของจูเลียสซีซ่าร์ก็ทำให้โรมันอยู่ในสถานะของสงครามกลางเมือง ท่ามกลางไฟสงครามที่มีอยู่ในโรมัน ก็ได้มีขุนพลหนุ่มคนหนึ่งที่ต้องการช่วงชิงอำนาจเช่นกัน เขามีนามว่ามาร์ค แอนโทนี โดยได้เดินทางไปพบกับนางคลีโอพัตราเพื่อขอกำลังและเสบียงเพื่อใช้ในการทำสงคราม แต่เมื่อได้พบกับนางคลีโอพัตราเขาเกิดลุ่มหลง สุดท้ายทั้งคู่ก็กลายเป็นคู่รักกัน เกิดการสู้รบในยุทธนาวีแอคทิอุมในปี 31 ก่อนคริสตศักราช ผลสุดท้ายกองทัพของมาร์ค แอนโทนีและนางคลีโอพัตราถูกทำลายจนราบคาบ หลังความพ่ายแพ้อย่างหมดรูปแบบ อียิปต์เข้าใกล้การล่มสลาย มาร์ค แอนโทนีขุนพลหนุ่มโรมันตัดสินใจปลิดชีพตัวเอง เมื่อมาร์ค แอนโทนีสิ้นชีพแล้ว นางคลีโอพัตราก็เศร้าใจยิ่งนัก หลังจากนั้นไม่นาน พระนางก็ได้ตัดสินพระทัยปลิดชีพตนเอง โดยให้งูเห่าพิษกัดที่พระองค์ หลังจากการสิ้นพระชนม์ของนางคลีโอพัตราได้ทำให้อาณาจักรอียิปต์โบราณและราชวงศ์ปโตเลมีถึงกาลอวสานจักรวรรดิโรมันได้ผนวกอียิปต์เข้าเป็นส่วนหนึ่งของโรม และนั่นก็คือการล่มสลายของยุคสมัยอาณาจักรอียิปต์โบราณ
ชนชาติเอเชียไมเนอร์ หมายถึงดินแดนที่อยู่ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ บริเวณที่อยู่ระหว่างทะเลดำกับทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ปัจจุบันได้แก่ ดินแดนปาเลสไตน์ ตุรกี และซีเรีย ชนชาติเก่าแก่ที่มีส่วนสำคัญในการเสริมสร้างอารยธรรมตะวันตกได้แก่ ฟิเนเชียน ฮีบรู และเปอร์เซีย ชาวฟิเนเชียน เป็นชนเผ่าเซมิติกเผ่าหนึ่งมีชื่อดั้งเดิมว่าเคนาไลต์ อาศัยอยู่ในบริเวณดินแดนกานาอันบริเวณแถบซีเรียปาเลสไตน์ เป็นชนชาติที่มีอำนาจการเดินเรือมากที่สุดพวกหนึ่งในยุคโบราณ มีการดัดแปลงแก้ไขอักษรไฮโรติกของอียิปต์และอักษรริมหรือคูนิฟอร์มของชาวซูเมเรียนมาเป็นอักษรเอฟาเวล พวกฮิบรูหรือยิว ชนเผ่าเร่ร่อนในทะเลทราย เคยเป็นทาสของอียิปต์ ประมาณ 1,400 ปีก่อนคริสตกาล โมเสสพาชาวฮิบรูทั้งหมดอพยพไปตั้งถิ่นฐานในดินแดนแห่งคำมั่นสัญญาอันได้แก่ ดินแดนปาเลสไตน์ หรือกันอาน อารยธรรมที่ชาวฮิบรูได้มอบให้แก่โลกคือศาสนาของพวกฮิบรู หรือที่เรียกว่าศาสนายูดายที่เน้นการบูชาพระเจ้าองค์เดียว ชาวเปอร์เซีย พระเจ้าไวรัสมหาราช สถาปนาจักรวรรดิเปอร์เซียอันยิ่งใหญ่ สมัยพระเจ้าดาริสมหาราชทรงแบ่งจักรวรรดิเปอร์เซียออกเป็น 20 มณฑล มรดกสำคัญของชาวเปอร์เซีย ก็คือเป็นการปกครองรวมอำนาจเข้าสู่ศูนย์กลาง แบ่งจักรวรรดิเป็นมณฑล และศาสนาโซโรเอสเตอร์
อารยธรรมกรีก จุดกำเนิดของอารยธรรมกรีก อารยธรรมกรีกเกิดขึ้นเมื่อ 4,000 ปีมาแล้ว เป็นอารยธรรมเก่าของแหลมอิตาลี เกิดบนแผ่นดินกรีกในทวีปยุโรป ชาวกรีกเรียกตนว่าเฮลีน และเรียกบ้านเมืองตนว่าเฮลัส เรียกอารยธรรมของตนว่าอารยธรรมเฮเลนิก เมืองหลวง เอเธน เอเธนเป็นเมืองหลวงของประเทศกรีซ และยังเป็นเมืองใหญ่ที่สุดในประเทศกรีซ ใช้ชื่อตามพระเจ้าอะธีนาในปุราณวิทยา เป็นหนึ่งในเมืองที่เก่าแก่ที่สุดในโลก โดยกินช่วงระยะเวลามากกว่า 3,400 ปี และมีการตั้งถิ่นฐานมาตั้งแต่ประมาณช่วงสหัสวรรษที่ 11 และ 7 ก่อนคริสตกาล ในช่วงยุคคลาสสิกของกรีซ หรือประมาณปีที่ 508 ถึง 322 ก่อนคริสตศักราช เอเธนขึ้นสู่จุดสูงสุดของอำนาจ และเป็นนครรัฐที่มีอิทธิพลอย่างมากในยุคนั้น การเมืองการปกครอง ระบอบนครรัฐกรีก การปกครองแบบนครรัฐของกรีกที่มีความหลากหลาย ส่งเสริมให้นครรัฐแต่ละแห่งมีโอกาสพัฒนารูปแบบ และวิธีการปกครองของตนเอง นครรัฐสำคัญที่มีบทบาทพัฒนาอารยธรรมด้านการปกครอง ได้แก่ สปาร์ตาและเอเธน นครรัฐสปาร์ตามีการปกครองแบบทหารนิยม คณะผู้ปกครองที่มีอำนาจสูงสุดและเด็ดขาด พลเมืองชายทุกคนอายุ 20-60 ปี ต้องถูกฝึกฝนให้เป็นทหาร เรียนรู้วิธีการต่อสู้ และเอาตัวรอดในสงคราม พวกสปาร์ตาไม่สนับสนุนการค้า และการสร้างสรรค์ศิลปกรรมใดๆ การปกครองของพวกสปาร์ตานับเป็นการขัดขวางสิทธิของปัจเจกชน และเป็นต้นกำเนิดของระบอบการปกครองแบบเผด็จการเบ็ดเสร็จ นครรัฐเอเธนเป็นต้นกำเนิดของรัฐประชาธิปไตย นครรัฐเอเธนปกครองโดยสภา 500 ซึ่งได้รับเลือกจากพลเมืองเอเธนที่มีสิทธิออกเสียง สภานี้มีหน้าที่ตรวจสอบร่างกฎหมายและบริหารการปกครอง นอกจากนี้ยังมีสภาราษฎร ซึ่งเป็นที่ประชุมของพลเมืองที่มีสิทธิออกเสียงทุกคน และทำหน้าที่พิจารณาร่างกฎหมาย การที่เอเธนได้ให้สิทธิและเสรีภาพแก่ปัจเจกชนทำให้เกิดนักคิดและนักปราชญ์ที่เรียกว่าพวกโซฟิสต์สำนักต่างๆในสังคมเอเธน แนวคิดและปรัชญายังเป็นหลักปรัชญาของโลกตะวันตกด้วย ยุคสมัยของอารยธรรมกรีก อีเจียน มีศูนย์กลางอยู่ที่เกาะครีต เป็นอารยธรรมที่คำนึงถึงมนุษย์และสังคมมากที่สุดในสมัยโบราณ เฮเลนิก มีศูนย์กลางอยู่ที่นครเอเธน รุ่งเรืองอยู่ประมาณ 500 ปีก่อนคริสตกาล หลังจากถูกกองทัพเปอร์เซียรุกราน เอเธนได้บูรณะบ้านเมืองอย่างรวดเร็ว จนมีความเจริญก้าวหน้าในทุกด้าน เฮเลนิสติก เริ่มต้นพร้อมกับการขึ้นเสวยราชย์ของพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชในปี 336 และสิ้นสุดลงในปี 31 เมื่อราชอาณาจักรเฮเลนิสติก อียิปต์ภายใต้ราชวงศ์ปโตเลมีสิ้นอำนาจ การล่มสลายหลังจากนครรัฐสปาร์ตาเสื่อมอำนาจเมื่อปี 371 ก่อนคริสต์ศักราช นครรัฐกรีกอื่นๆ ก็พยายามรวมตัวกันโดยมีนครรัฐธีบีสเป็นผู้นำ แต่ในที่สุดก็ถูกกษัตริย์ฟิลิปแห่งมาซิโดเนีย ซึ่งอยู่ในเขตเอเชียไมเนอร์รุกรานและครอบครองเมื่อปี 338 ก่อนคริสต์ศักราช ต่อมาพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช โอรสของพระเจ้าฟิลิปได้ปกครองจักรวรรดิมาซิโดเนียพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราช พระองค์ได้ขยายอาณาจักรออกไปอย่างกว้างขวางจนถึงเขตลุ่มแม่น้ำสินธุ และได้ครอบครองแหล่งอารยธรรมต่างๆของโลก ได้แก่ อียิปต์ เมโสโปเตเมีย และเปอร์เซีย จึงมีการรับความเจริญจากแหล่งต่างๆ เหล่านั้นมาผสมผสานกับอารยธรรมกรีก เรียกว่าอารยธรรมเฮเลนิสติก ตามชื่อของสมัยเฮเลนิสติก ซึ่งเริ่มตั้งแต่สมัยพระเจ้าอเล็กซานเดอร์มหาราชจนกระทั่งสิ้นสลายลงเมื่อประมาณปี 146 ก่อนคริสต์ศักราช จากนั้นดินแดนกรีกได้อยู่ภายใต้การปกครองของจักรวรรดิโรมัน ความเจริญต่างๆที่ชาวกรีกสั่งสมไว้ก็กลายเป็นส่วนหนึ่งของโรมัน
อารยธรรมโรมัน ชาวโรมันเป็นกลุ่มชนที่อาศัยอยู่ในคาบสมุทรอิตาลี อารยธรรมโรมัน เป็นอารยธรรมที่สืบเนื่องมาจากอารยธรรมกรีก โดยชาวอิทรัสกัน ซึ่งมีถิ่นเดิมอยู่ในเอเชียไมเนอร์ อพยพเข้าในแหลมอิตาลี นำเอาความเชื่อและศิลปวัฒนธรรมของกรีกเข้ามาด้วย ต่อมาบรรพบุรุษของชาวโรมันคือละติน ซึ่งมีถิ่นฐานเดิมอยู่ทางตอนใต้ของแม่น้ำไทเบอร์ ได้ขับไล่กษัตริย์อิทรัสกันออกไป ชาวละตินรวมตัวและชุมนุมกันบริเวณที่เรียกว่าฟอรัม ซึ่งถือเป็นจุดศูนย์กลางของเมือง และเป็นจุดเริ่มต้นของกรุงโรมันในเวลาต่อมา ชาวโรมจึงรับเอาอารยธรรมของกรีกจากชาวอิทรัสกันมาเป็นต้นแบบอารยธรรมของตนด้วย การจัดทำกฎหมาย 12 โต๊ะ ได้เริ่มจัดทำขึ้นเมื่อปี 450 ก่อนคริสตศักราช โดยรวบรวมกฎหมายที่มีความสำคัญและรู้จักกันอย่างกว้างขวางในสมัยนั้น เข้าเป็นหมวดหมู่ในรูปของการจารึกไว้บนโต๊ะทองเหลือง เพื่อนำไปตั้งไว้ใกล้กับที่สาธารณะกลางเมือง กฎหมายนี้ได้มีบทบัญญัติที่ครอบคลุมถึงกฎเกณฑ์ที่ควบคุมความประพฤติของสังคม โดยอาศัยจารีตประเพณีที่สั่งสมมา และศาสนาเป็นหลัก สาเหตุการผลักดันให้มีการบัญญัติกฎหมาย 12 โต๊ะ เกิดจากปัญหาความขัดแย้งระหว่างคนสองชนชั้น คือ ชนชั้นสูงได้แก่ พวกผู้ปกครองและข้าราชการชั้นสูง และฝ่ายชนชั้นที่ถูกปกครองได้แก่ ชาวนา ช่างฝีมือ พ่อค้าวานิช รวมทั้งเชลยศึก คนต่างด้าว และทาส โต๊ะที่ 1 โต๊ะที่ 2 และโต๊ะที่ 3 เป็นเรื่องเกี่ยวกับวิธีพิจารณาความแพ่งและการบังคับคดี เช่น ถ้าหากคู่ความฝ่ายใดไม่มาศาลก่อนเที่ยงวัน ก็ให้ศาลพิพากษาให้คู่ความฝ่ายที่มาศาลชนะคดี ถ้าคู่ความฝ่ายใดหาพยานไม่ได้ ก็ให้ร้องตะโกนดังๆที่ประตูบ้านของตนเพื่อแสวงหาพยาน ในคดีที่จำเลยยอมรับใช้หนี้สิน หรือในคดีที่ศาลได้พิพากษาให้จำเลยใช้เงิน ก็ให้จำเลยชำระเงินภายใน 30 วัน โต๊ะที่ 4 เป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจของหัวหน้าครอบครัว เช่น บิดาระหว่างที่มีชีวิตมีอำนาจเด็ดขาดเหนือบุตรอันชอบด้วยกฎหมาย บิดาอาจกักขังบุตร หรือเฆี่ยนตี หรือล่ามโซ่ ให้ทำงานหรือมีเหตุไม่ชอบใจ จะฆ่าบุตรเสียก็ได้ ตลอดจนจะเอาบุตรไปขายเสียก็ได้ ทารกคลอดออกมามีรูปร่างผิดปกติมาก จะเอาไปฆ่าเสียก็ได้ โต๊ะที่ 5 โต๊ะที่ 6 และโต๊ะที่ 7 เป็นเรื่องเกี่ยวกับมรดกและทรัพย์สิน เช่น ชายผู้เป็นหัวหน้าครอบครัวตายลงโดยไม่ได้ทำพินัยกรรมไว้ ให้ญาติฝ่ายชายที่ใกล้ชิดที่สุดเป็นผู้สืบทอดอำนาจต่อไป ถ้าชายอิสระตายลงโดยไม่มีผู้สืบสันดาน ให้ทรัพย์สินของชายคนนั้นตกแก่ผู้อุปถัมภ์ ผลไม้หล่นตกไปในบ้านของผู้อื่น เจ้าของต้นผลไม้ยังคงเป็นเจ้าของผลไม้นั้นอยู่ โต๊ะที่ 8 เป็นเรื่องเกี่ยวกับการลงโทษผู้กระทำความผิดทางอาญา เช่น ผู้ใดทำการโฆษณาหมิ่นประมาทว่าเขาทำผิดทางอาญา หรือทางลามกอนาจาร ให้เอาผู้นั้นไปตีเสียให้ตาย ผู้ใดลักทรัพย์เวลาค่ำคืน ให้เอาไปฆ่าเสีย ผู้ใดวางเพลิงบ้านเรือนเขา หรือกองข้าวสาลีของเขา ให้เอามาผูกและเฆี่ยน และเผาเสียทั้งเป็น แต่ถ้าเกิดขึ้นด้วยความประมาท ให้เสียเงินค่าทำขวัญและลงโทษพอสมควร โต๊ะที่ 9 เป็นเรื่องเกี่ยวกับอำนาจของรัฐ เช่น กฎหมายใดๆจะก่อให้เป็นแต่ทางเสียหายอย่างเดียวแก่เอกชนนั้น ห้ามไม่ให้มีผลบังคับใช้ รัฐสภาเท่านั้นที่มีอำนาจออกกฎหมายที่กระทบกระเทือนถึงสถานะของบุคคลได้ โต๊ะที่ 10 เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายของศาสนา เช่น ห้ามไม่ให้ฝังหรือเผาศพในเขตพระนคร ห้ามไม่ให้หญิงขีดข่วนแก้ม ร้องไห้เกรียวกราวในงานศพ โต๊ะที่ 11 และโต๊ะที่ 12 เป็นเรื่องเกี่ยวกับกฎหมายเพิ่มเติม เช่น ห้ามไม่ให้บุคคลต่างชั้นวรรณะทำการสมรสกัน เมื่อทาสทำการลักทรัพย์ หรือทำให้เกิดความเสียหายแก่เขา นายทาสต้องรับชดใช้ค่าเสียหาย หรือส่งมอบตัวทาสให้เขาไป กฎหมายที่ออกมาภายหลัง ย่อมยกเลิกกฎหมายเดิมที่มีข้อความขัดแย้งกัน ด้านการปกครองใช้รูปแบบการปกครองแบบสาธารณรัฐ และแบบจักรพรรดิหรือซีซาร์ ศาสนานับถือศาสนาคริสต์ การสถาปนาจักรวรรดิโรมัน การทำสงครามขยายอำนาจครอบครองดินแดนต่างๆ ทำให้เกิดผู้นำทางการทหาร ซึ่งได้รับความจงรักภักดีจากทหารของตน เกิดการแข่งแย่งอำนาจกันระหว่างกลุ่มผู้นำกองทัพกับสมาชิกสภาซีเนตซึ่งกุมอำนาจปกครองอยู่เดิม โคลอสเซียมเป็นสนามกีฬากลางแจ้งขนาดใหญ่ ตั้งอยู่ใจกลางกรุงโรม เริ่มสร้างขึ้นในสมัยจักรพรรดิเวสเปเซียนแห่งจักรวรรดิโรมัน และสร้างเสร็จในสมัยของจักรพรรดิไททัสในคริสตศตวรรษที่ 1